เรื่องผีๆเนี่ยนะครับพอเราฟังทีละเรื่อง มันก็อาจจะดูเป็นแค่ประสบการณ์ส่วนตัวของใครคนหนึ่งแต่ว่าพอเราเอามันมาร้อยเรียงเข้าด้วยกันนะ มันกลับสะท้อนภาพที่ใหญ่กว่านั้นเยอะเลยครับ ทั้งความเชื่อตำนาน หรือแม้แต่วิธีที่คนเราใช้อธิบายอะไรที่มันหาคำตอบไม่ได้ วันนี้เราจะมาลองถอดรหัสเรื่องราวพวกนี้กันครับ ว่าเบื้องหลังความน่ากลัวมันซ่อนอะไรไว้บ้าง เริ่มกันที่ภาพนี้เลย ลองนึกภาพตามนะครับ เป็นคนแก่ที่ไม่ได้เดิน ไม่ได้วิ่ง แต่กำลังนั่งขัดสมาธิ แล้วก็ลอยผ่านประตูทะลุกำแพงไปเฉยๆเลย เนี่ยแหละครับ คือหนึ่งในจุดเริ่มต้นที่น่าขนลุกมากๆของเรื่องราวทั้งหมดที่เราจะคุยกันในวันนี้ เราจะค่อยๆ ไปทีละ step นะครับ เริ่มจากเรื่องผีในบ้านสมัยเด็ก ๆ ที่มันฝังใจกันก่อน จากนั้นค่อยขยับไปดูเรื่องอาถรรพ์ตามสถานที่ต่างๆ แล้วก็ไปที่เรื่องเล่าในมหาวิทยาลัยที่กลายเป็นธรรมเนียมไปแล้ว และสุดท้ายเราจะมาดูกันว่าเรื่องของความเชื่อศาสนามันเข้ามาเกี่ยวข้องกับการมองเรื่องผีของเรายังไง เอาละครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย หลายครั้งเลยนะครับที่เรื่อง